รู้รักภาษาไทย
ตอนจูงจมูก
พี่ก้อยจูงมือคุณแม่ไปไหนนะ
คงจะจูงคุณแม่ไปซื้อไอติมละมั้ง เห็นมีคนขายไอติมอยู่หน้าบ้าน
วันก่อนนี้ฉันได้ยินคุณพ่อบอกพี่เก่งว่าต้องเรียนหนังสือมากๆต้องรู้ทันคนอย่าเชื่อคนง่ายอย่าปล่อยให้ใครมาจูงจมูกจูงมือกับจูงจมูกเนี่ยต่างกันยังไง
จูงมือ คือคนจูงมือคน แต่จูงจมูก คือคนจูงจมูกควาย
พี่เก่งไม่ใช่ควายสักหน่อยใครจะมาจูงจมูกพี่เก่งได้เล่า
เขาไม่ได้จูงจมูกจริงๆ เขามักเปรียบคนโง่ว่าเหมือนกับควาย คนโง่ที่รู้ไม่ทันคนอื่น เหมือนกับควายที่ถูกจูงจมูก คุณพ่อไม่อยากให้พี่เก่งถูกจูงจมูก จูงจมูกเป็นสำนวนเปรียบเทียบหมายถึงถูกเขาชักนำไป โดยไม่ใช้ความคิดของตน
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษาไทย